ค่ะคุณสุรสิทธิ์
ครับคุณสิ ได้ถึงยังครับ
เออพอดีว่าสิคงไปทานข้าวคุณไม่ได้แล้วอะค่ะ คือสิมาถึงแล้วนะคะแต่ว่า พอดีมีเรื่องด่วนเข้ามานะคะ สิต้องกลับไปที่บ้าน ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ไว้เราเจอกันครั้งหน้าได้ไหมคะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวเราไว้นัดกันใหม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับที่เชื่อผมอะ คือผมแค่ไม่อยากให้คุณพันพิษเขามาทำอะไรไม่ดีกับคุณอีกอะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
คุณสิทำไมคุณไม่รับสายผมอะ คุณโกรธใช่ไหมที่ผมไปทำงานกับคุณพันพิษอะ คือตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้บอกคุณเลยว่าเหตุผลของผมคืออะไรอะ
แต่ฉันไม่ได้อยากรู้แล้ว ฉันไม่ได้อยากรู้แล้วค่ะ
ครับถ้างั้นคุณอยากรู้เรื่องอะไรล่ะครับ คุณถามผมมาได้เลย
คุณล่ะคะ คุณมีเรื่องอะไรที่อยากจะบอกฉันให้รู้บ้างไหม เรื่องของฉันนะคุณก็รู้ทุกเรื่องหมดแล้วอะ แล้วคุณล่ะคะ คุณไว้ใจฉันพอที่จะบอกเรื่องของคุณบ้างได้ไหม
สิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้ามันลำบากมากนะ คุณไม่ต้องบอกเรื่องของคุณให้ฉันรู้หรอก แต่ฉันขอแค่ว่าหลังจากเนี้ย คุณไม่ต้องมาช่วยอะไรฉันอีกเลยได้ไหม
คุณสิคือ คุณสิ โอ้ย
ฮัลโหล
คุณเห็นรูปที่ผมส่งให้แล้วใช่ไหม คุณสุรสิทธิ์ไม่ได้นัดเจอกับสิมาลา ส่วนทำไมเขาถึงมากินข้าวคนเดียวเนี่ยคุณไปถามเขาเองแล้วกันนะ
คุณพันพิษคะ คุณสุรสิทธิ์กลับมาแล้วค่ะ
คุณสิ
คุณนพ
วันนี้ไปทานข้าวกับลูกค้าเป็นไงบ้าง
ลูกค้าเขาโทรมายกเลิกกระทันหันนะครับ ลูกขับรถมาเหนื่อยขอตัวนะครับ
ในระหว่างที่ลูกค้ายกเลิกนัดกับลูกแล้วลูกต้องทานข้าวคนเดียว ผู้หญิงที่ลูกรักแล้วก็ไว้ใจเนี่ย ไปทานข้าวกับนายวโรดมแล้วก็จับมือถือแขนกันในที่สาธารณะแบบนี้ นี่ขนาดที่โล่งแจ้งยังทำขนาดนี้ แล้วในที่ลับๆอ่ะจะทำกันขนาดไหนฮะ
ที่คุณแม่ส่งคนไปตามดูลูกอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นไหมสนใจดีกว่าว่าตอนนี้สิมลาและวโรดมกำลังทำอะไรกับลูกอยู่
แล้วแม่ให้วโรดมมาทำงานกับลูกทำไม
แล้วลูกเคยคิดจะถามแม่ไหม ว่าแม่ให้วโรดมมาทำงานกับแม่ทำไม
ทำไมครับ
เพราะแม่รู้ว่าในวโรดมมีปัญหาเรื่องเงินและแม่ก็รู้ว่าเขาต้องร่วมมือกับสิมลาแน่ๆแม่ก็เลยเอาเขามาทำงานในบริษัทเผื่อวันหนึ่งเขาคิดจะทำอะไรลูกเราจะได้ดูแลแล้วก็ปกป้องลูกได้ทันลูกรู้อย่างนี้ยังจะไปไว้ใจสองคนนี้อีกสิมลาเป็นผู้หญิงที่ลูกคบไม่ได้
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่คิดไปเองก็ได้
แล้วนี่คืออะไร ที่วโรดมมาทำงานที่เนี่ยที่แท้ก็แค่อยากจะเข้ามาช่วยสิมลา แต่ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะมันอาจจะทำให้ลูกชายของฉันตัดใจได้สักที
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่